<laughs> อันดับที่สามร้อยสิบสองในรายชื่อของการจัดอันดับมังกรอย่างนั้นเหรอ ต้องการที่จะท้าทายฉันอย่างนั้นเหรอ ตามกฎแล้วแกนะไม่มีสมบัติ ต่อให้มีก็จริง แกนี่มันโรนหาที่ตายสิ้นดี ในตอนนี้ฉันน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะท้าทายนายก็จริง แต่ในอีกสิบสองวันข้างหน้าก็ไม่แน่ สิบสองวันงั้นเหรอ ด้วยระดับปัจจุบันของเขาหากว่าเขาต้องการที่จะท้าทายฉันในอีกสิบสองวันแล้วก็เขาจะต้องชนะรวดและจำเป็นต้องต่อสู้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่านายมีความมั่นใจขนาดนั้นงั้นฉันจะรอนายก็ได้อีกสิบสองวันข้างหน้า แต่หากว่านายทำให้ฉันนั้นผิดหวังอีกสิบสองวันข้างหน้าฉันจะไปถึงห้องของนายและทำการหักกระดูกของนายไม่ให้เหลือ ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลย สองล้าน ขอขอโทษที่ฉัน นายตอนนี้เป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง วันนี้ฉันต้องขอขอบคุณมากที่นายยืนหยัดเพื่อส่งหลาน อ่าส่งหลานและฉันต่างก็ไม่ชอบใจในพฤติกรรมของกลุ่มนักล่าไร้ชื่อกันอยู่แล้ว แต่นายนี่มีความกล้าในการท้าทายหยวนลี่อันซะด้วย หากว่าฉันคนนี้ไม่มีความกล้าคงไม่เสนอหน้าเข้าสู่สถาบันปรมาจารย์วิญญาณอสูรหรอก แต่ตอนนี้ขอโทษเราขอไปห้องพยาบาลก่อน ขอให้โชคดี ชายผู้นี้หลินหยวนคุ้มค่ามากที่จะทำการสายสัมพันธ์กับเขาณห้องโรงพยาบาลของโรงเรียน นายจริงจังอย่างนั้นเหรอสำหรับสิ่งที่นายพูดบนเวทีในวันนี้น่ะ แล้วนายคิดว่าฉันล้อเล่นหรือว่าพูดความจริงล่ะในการจัดท้าทายหยวนลี่อัน แล้วในตอนนี้นายอยู่ระดับความแข็งแกร่งระดับไหนอย่างนั้นเหรอ นายจะไม่รอดูในอีกสิบสองวันข้างหน้าอย่างนั้นเหรอ วันต่อมาสนามการประลองหมายเลขห้าสิบเจ็ด แก แกนี่ช่างหยิ่งผยองสิ้นดี ต้องการที่จะท้าทายหยวนลี่อัน อย่างนั้นเหรอ มีหนำซ้ำยังทำการท้าทาย ห้าสิบ อันดับที่เหนือกว่าตัวเองเช่นฉันคนนี้ เฉินไห่ระดับ เอส งูทะเลกลายพันธุ์อสูรระดับทั่วไป แปด ดาว อันดับที่ สองร้อยหกสิบสอง แต่ไม่จำเป็นต้องกังวลแทนฉันหรอก หลอมรวมวิญญาณอสูร แกนี่มันช่างเป็นคนที่ใจร้อนเสียจริงนะ เอาละฉันทำตามที่นายต้องการอะไรก็ได้ หลอมรวมวิญญาณอสูร ระวังตัวเอาไว้ ฉันจะรัดคอแกให้ตายเดี๋ยวนี้แหละ การเคลื่อนไหวของแกยอมรับเลยว่าค่อนข้างดี แต่ว่าความแข็งแกร่งของแกน่ะอ่อนแอมาก เจ้าบ้านั่นมันอยู่ในระดับราชันอสูรเราไม่สามารถสู้ได้ เอาล่ะได้เวลาจบกันแล้ว ข้าข้ายอมแพ้ การต่อสู้ได้จบลงแล้วผู้ชนะในแมตช์รอบนี้คือลินยวนอะไรวะเนี่ยจบเร็วเกินลินยวนน่ะอยู่ในระดับราชาอสูรแล้วกันจะชนะผู้ที่อยู่เพียงแค่ระดับนายพลอสูรน่ะมันย่อมง่ายดายอยู่แล้วล่ะลินยวนนายช่างปิดบังตัวเองได้ดีเสียจริงนายนี่มันอยู่ระดับราชาอสูรแล้วนี่นา อะไรกันนี่นายพยายามที่จะเก็บข้อมูลของฉันงั้นเหรอเปล่าหรอกฉันเพียงแค่มีไอเดียดีๆในการหาเงินน่ะฉันเลยอยากถามนายว่านายสนใจหรือเปล่าแล้วมันคืออะไรอย่างนั้นเหรออ่ะใช่ละในตอนนี้เราก็ขาดแคลนเงินพอดีด้วย ในการต่อสู้เมื่อวานนี้เหตุการณ์ระหว่างนายกับหยวนลี่อันนายนั้นได้ประกาศก้าวต้องการจะท้าทายเขาคนเกือบครึ่งมหาวิทยาลัยเราน่ะทำการสนใจเป็นอย่างมากฉันจึงต้องการที่จะเดิมพันว่าในต่อจากนี้อีกสิบสองวันข้างหน้านายจะร้ายพ่ายเพราะงั้นและตอนนี้นายรีบบอกฉันทีว่าระดับความแข็งแกร่งของนายปัจจุบันอยู่ที่ไหนแล้วเพื่อที่ว่าฉันจะได้วางพนันอย่างถูกต้อง ก็อยู่ระดับราชาอสูรระดับสองดาว เอาพระเจ้าแปลว่านายแข็งแกร่งกว่าส่งหลานแล้วนะสิไม่คิดเลยว่าไอ้หมอนี่จะแกล้งเป็นหมูกินเสือแบบนี้ นายมั่นใจแค่ไหนว่าสิบสองวันต่อจากนี้นายจะสามารถเอาชนะได้รวด น่าจะเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหละเพราะว่าผู้ที่อยู่ต่ำกว่า ยี่สิบ อันดับรายชื่อมังกรน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันเลยโอเคโอเคหลังจากมีการเปิดพนันแล้วก็ฉันจะเดิมพันฝั่งนายสิบล้านและจะทายว่านายนั้นชนะรายได้เราจะแบ่งกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ สี่สิบ อย่างนั้นเหรอแบบนี้มันจะเกินไปเปล่าไม่แน่นอนหากว่านายต้องการได้เงินมากๆแล้วก็นายนี่แหละคือกุญแจสำคัญ กุญแจสำคัญงั้นเหรอ โรงอาหารแห่งที่สองของวิทยาลัย เงียบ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 จะกินเร็วไปไหนเนี่ยลมอะไรพัดนายมาที่นี่ ฉันได้ยินมาว่าหลังจากการต่อสู้ของนายกับซ่งหลานเสร็จสิ้นเมื่อวานและมีคนที่ต้องการจะท้าทายนายอย่างนั้นเหรอ ฮ่าเจ้านั่นมันก็เป็นเพียงแค่ตัวตลกที่อยู่ระดับรายชื่อสามร้อยกว่ากว่านู่นจะสนใจอะไรกับมันดูเหมือนว่าข่าวสารของนายค่อนข้างล่าช้าเลยนะชายคนนั้นในตอนนี้อยู่ที่อันดับสองร้อยหกสิบสองแล้วและคาดกันว่าความแข็งแกร่งของเขาน่าจะอยู่ระดับราชันอสูรเลยราชันอสูรงั้นเหรอ ฉันเองก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกฉันก็เพียงแค่ได้ยินข่าวมาเหมือนกันฉันเลยมาที่นี่เพื่อที่จะเตือนนาย ต่อให้มันมีความแข็งแกร่งในระดับราชันอสูรจริงๆขึ้นมาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกอย่าได้กังวลไปเลยฉันจะจัดการกับเขาและไม่ปล่อยให้มันเป็นเสี้ยนหนามองค์กรของเราอย่างแน่นอน ฉะนั้นฉันจะรอฟังข่าวดีจากนายก็แล้วกันนะ ระดับราชันอสูรอย่างนั้นเหรอฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าความแข็งแกร่งของนายจะมีมากแค่ไหน วันที่สามช่วงเที่ยงณสนามประลองหมายเลขห้าสิบสาม ตามข้อมูลของวางจินคู่ต่อสู้ของฉันในครั้งนี้มีชื่อว่าหยางจิงซึ่งอยู่อันดับสองร้อยสี่สิบสองวิญญาณของเขาคือเสือดาวหิมะจะชำนาญทางด้านความเร็ว ไอ้อ้วนนั่นตอนนี้ดูมีความมั่นใจและดูตื่นเต้นกว่าเราอีกนายต้องการทำให้ฉันทำการต่อสู้ให้ยากหน่อยอย่างนั้นเหรอแน่นอนสิหากว่านายทำการต่อสู้และทำการปีศาจทันทีนายลองคิดดูสิว่าเงินเราน่ะจะได้น้อยมากแค่ไหนใครล่ะจะวางเดิมพานอีกฝั่งนายต้องการทำให้ฉันต่อสู้เล่นๆทั้งๆที่รู้ผลอยู่แล้วเนี่ยนะ ไม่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 มันนี่มันไม่ใช่กลยุทธ์การล็อกผลแต่อย่างไรแต่นี่มันคือกลยุทธ์ของการตลาดตั้งหากฉันก็แค่ต้องการให้นายทำการเล่นการแสดงซะหน่อยหากว่านายชนะเร็วเกินไปมีใครเล่าจะเดิมพันอีกฝั่งหนึ่งและนายจะหาเงินจากที่ไหนล่ะโอเคฉันจะทำตามคำสั่งนายก็แล้วกันใช่แล้วล่ะนี่แหละคือวิธีการหาเงินอันรวดเร็วของเราสอง เมื่อวานฉันเองก็ได้แสดงความแข็งแกร่งของราชันสัตว์ร้ายออกไปแล้วแต่ว่าไอ้เจ้าหวังหยินต้องการให้ฉันเล่นละครหลอกผู้คนอย่างนั้นเหรอฮ่ายังไงซะทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องการที่จะท้าทายหยวนลี่อันมีใครเล่าต้องการที่จะลงเอคุณยังอีกฝั่งนะฮะ นายคือลินหยวนใช่ไหม โชคไม่ดีเอาซะเลยที่นายต้องมาเจอกับผู้ที่อยู่ระดับราชาอสูร แม้ว่าจะไม่มีโอกาสในการเอาชนะเลยแม้แต่น้อยแต่ฉันก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆฉันแสดงให้นายเห็นเองว่าความแข็งแกร่งของฉันเป็นยังไงหลอมรวมวิญญาณอสูร หลอมรวมวิญญาณอสูร อยู่ระดับราชาอสูรจริงๆด้วยอย่างไรก็ตามเราเองก็อยู่ระดับนายพลอสูรเก้าดาวดังนั้นบางทีเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้เปรียบเขา เราสามารถโจมตีเขาได้ดูท่าว่าความเร็วของเราจะได้เปรียบเขา และเราก็ทำตามที่หวังจินบอก ทำกันเล่นกับศัตรู ไม่คิดเลยว่าผู้ที่อยู่ระดับราชาอสูรจะรับมือได้ง่ายขนาดนี้เฮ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 ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นเขาต้องการจะสู้กับหยวนลี่อานจริงๆอย่างนั้นหรอหากกันที่จะไม่สามารถเอาชนะสัตว์ร้ายแบบนี้ได้ง่ายๆไม่มีหวันซะหรอกเมื่อวานมีคนเดิมพันใช่ไหมว่าลินหยวนจะทำการเอาชนะรวดทั้งสิบสองวันน่ะ แม้ว่าลินหยวนเขาจะออกตัวได้ดีก็จริงแต่ว่าความแข็งแกร่งของเขาน่ะยังไม่มากพอหรอกนะ ดูท่าว่าเป้าหมายของเราจะบรรลุแล้วยิ่งมีคนตั้งความสนใจความแข็งแกร่งของลินหยวนมากเท่าไหร่เราเองก็ยิ่งได้รับเงินมากเท่านั้นทักษะการแสดงของลินหยวนนี่ช่างสุดยอดมากจริงๆ หากว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็บางที เราในฐานะผู้ที่อยู่เพียงแค่ระดับนายพลอสูรจะสามารถชนะผู้ที่อยู่ระดับราชันอสูรแบบเอาข้ามขั้นได้ เมื่อกี้บังเอิญอย่างนั้นเหรอ ไม่แต่เราสัมผัสได้ถึงจิตสังหาร อ่าเราไม่สามารถหลบได้ นี่มันบ้าอะไรอย่างเนี้ยดูเหมือนว่าระดับราชาอสูรกับระดับนายพลอสูรมันก็ยังห่างกันอยู่ดี นายต้องการจะบอกว่าหลินหยวนเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วเขามีโอกาสมากกว่าครึ่งในการสังหารฉีอิงแต่ว่าหลินหยวนเขาเพียงแค่เก่งในแค่ช่วงแรกหลังๆเขายังไม่มีความแข็งแกร่งมากพอ พี่ชายคุณทำงานหนักมากทำได้เก่งไปอย่างมาก การแสดงของฉันโอเคมากเลยใช่ไหม เยี่ยมไปเลยทักษะการแสดงของนายน่ะเหมือนกับแมวที่ทำการเล่นกับลูกหนูน่ะนะคนส่วนใหญ่เองก็ยังกังขาในความแข็งแกร่งของนายอยู่ด้วยไงก็ตามมีเพียงแค่ไม่กี่คนหรอกที่สังเกตเห็นแต่มันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อเราอย่างไรทั้งนั้นเรามาเริ่มแผนการของเราต่อไปเรื่อยๆกันเถอะ ช่วงค่ำณห้องนอน วันนี้หลังจากที่เราทำการเอาชนะหลิงอิ่งเราเองก็ได้รับหีบสมบัติสองใบนอกจากนี้เรายังได้รับอาวุธยุทธภัณฑ์ของสัตว์ร้ายด้วย อย่างไรก็ตามอาวุธนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับฉันฉันสามารถที่จะเอามันไปขายและนำเงินมาอัปเก็บตัวเองและทำการเอาชนะคู่ต่อสู้ในการหาเงินต่อไปเรื่อยๆรางวัลจากหีบสมบัติเราเองก็ได้อีกทั้งยังได้เงินจากการเดิมพันอีกต่างหากไม่นานเราจะต้องกลายเป็นเศรษฐีแน่ๆห้าวันต่อมา จากอันดับสองร้อยสี่สิบสองกลายเป็นอันดับหนึ่งร้อยสี่สิบสองในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเราเองก็ยังไม่ทำการต่อสู้แท้ๆแต่กลับมีคนยอมแพ้ไปก่อนตั้งมากมายดังนั้นเราจึงไม่ได้รับเงินรางวัลจากหีบสมบัติ ทำไมนายไม่กระตือรือร้นรวมถึงมีพลังอะไรเลยนะอัตราการต่อรองของเราในตอนนี้คือหนึ่งและ หนึ่งจุดห้า มันก็โอเคแล้วนะ ช่างเหอะวันพรุ่งนี้ฉันจะทำการต่อสู้ต่อนายพอมีข้อมูลของคู่ต่อสู้ของฉันหรือเปล่า เอาละเชิญนายดูได้เลยหมายเลขเก้าสิบสองในรายชื่อมังกรเล่ยชีหมิงวิญญาณอสูรที่ปลุกได้ก็คืออสูรสายฟ้าวิญญาณอสูรตัวนี้ถือได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเขาน่ะคืออสูรสายฟ้าสามารถที่จะปล่อยสายฟ้าออกมาจากตัวได้สามารถที่จะควบคุมสายฟ้าตามเท่าที่ต้องการความเร็วของเขาเองก็เปรียบได้ดังกับสายฟ้าเคลื่อนที่เคยต่อสู้กับช้างเฟงปรมาจารย์อสูรระดับสัตว์ร้ายหนึ่งดาวตัวของเขาสามารถเอาชนะได้ในช่วงพริบตาเคยต่อสู้กับราชันอสูรระดับหนึ่งดาว ทำการต่อสู้กับปรมาจารย์อสูรเองก็เอาชนะได้อย่างง่ายดาย เคยทำการต่อสู้กับปรมาจารย์ราชันอสูรสองดาวหยวนลี่อันและทำการพ่ายแพ้ ความแข็งแกร่งที่พอจะประเมินได้ก็คือราชันอสูรหนึ่งดาวไม่ก็สองดาว เหมือนว่าคนคนนี้จะแข็งแกร่งมากเลยนะ แน่นอนสิหลังจากที่เขาเข้าร่วมกับองค์กรนักล่าไร้ชื่อเขาน่ะเคยทำการต่อสู้กับหยวนลี่อัน และผู้คนต่างก็คาดเดาว่าหากนายทำการต่อสู้กับเขา นายต้องแพ้อย่างแน่นอน หลังจากที่นายสามารถเอาชนะเล่ยชีหมิงในวันนี้ได้ความแข็งแกร่งของนายผู้คนเองก็คงจะประจักษ์ ดังนั้นฉันจะยุติการเดิมพันในการต่อสู้ของนายทันที เอาละหลังจากนี้เชิญนายไปปลดปล่อยพลังได้เต็มที่เลย ในที่สุดเวลาที่ฉันรอคอยก็มาถึง